สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชวิตเลิงนกทานะครับ วันนี้ช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับ พาทำอะไรสนุกสนุกกันสักหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ ก็ แบตนะครับแบตแบตวอนะครับ จี พี สามร้อย พี หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับเพื่อนๆชาร์จไม่เข้านะครับ แบตตัวนี้เนี่ยซื้อมาจาก ไหนก็ไม่รู้แหละแต่ว่าแบตตัวนี้ถูกผลิตมา สิบยี่สิบ ปีละ สิบยี่สิบ ปี กว่าจะได้ขายนะครับในไทย ก็ทำให้แบตโหลดไปนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ไม่มีแรงดันไฟพอที่จะดำเนินการในส่วนนี้ได้ เครื่องก็ใช้งานไม่ได้แล้วก็ในส่วนของการชาร์จแบตชาร์จไม่เข้านะ ทีนี้นะครับ ก็ทำการกระตุ้นนะเอาภาคจ่ายไฟ ภาคจ่ายไฟสิบสองโวลต์นะ แอมป์หนึ่งนะ กระตุ้นเข้าไปนะครับ เพื่อนเห็นนะฮะ อย่างนี้นะครับ แบตปกติแล้วก็จะประมาณมันมีแบตหกก้อนนะครับก้อนละ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะเป็นแบต นิกเกิลแคดเมียม ทีนี้ ถ้าเก็บไว้เป็นระยะเวลาที่ยาวนานเนี่ยมันก็จะทำให้แบตมันชาร์จไม่ได้ แล้วก็การที่จะชาร์จแบตเข้ามาเนี่ย มันก็ ที่ชาร์จก็สิบแปดโวลต์นะครับ หนึ่งร้อย แปดสิบมิลลิแอมป์ หนึ่งร้อยมิลลิแอมป์บ้างนะครับ ทีนี้มันก็ชาร์จไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าแรงดันไฟเนี่ยเขาน้อย นะครับก็ใช้แหล่งจ่ายไฟ สักสิบสองโวลต์นะฮะแล้วก็เก้าโวลต์ก็ได้นะครับ จ่ายเข้ามาแล้วก็ทำการกระตุ้นแบต เพราะว่าบางเซลล์อยู่ข้างในเนี่ย เขาหยุดเป็นเวลานานพอเขาหยุดเป็นเวลานานแล้วก็ไม่ได้ นะครับถ้าเพื่อนใช้แบบนี้อยู่ก็ใช้แหล่งจ่ายไฟนั้นมากระตุ้นนะ ขั้วด้านนี้คือบวกนะด้านนี้คือลบนะฮะ เราก็จะทำการเอาแหล่งจ่ายไฟมาต่อเข้าไปแบบนี้เลยไม่ได้ต่อด้านหลังนะครับต่อด้านหลังก็เป็น เขาจะเป็นเขาจะมีไดโอดนะครับ เนี่ยเขาทำแบบนี้นะฮะ อ่าพอกระตุ้นเข้าไปแล้วมันจะมีไฟที่ขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็เอาไปชาร์จตามปกติได้นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นชาร์จเข้าแล้วเพราะว่าแบตบางก้อนเนี่ยเขา เขาลัดวงจรนะครับ นะก็ชาร์จไว้ ไม่นานนะครับกระตุ้นไม่นานนะครับ กระตุ้นไปแบบนี้ด้านนี้บวกด้านนี้ลบนะ ก็สักสิบสองโวลต์หนึ่งแอมป์นะ ได้แน่นอนนะครับทีนี้ก็ไปชาร์จเข้านะครับ นะฮะ แบบนี้ได้แน่นอนนะครับ จี พี สามร้อย หรือว่า พี หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้าใช้แบตแบบนี้ถ้า พี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตัดเครื่องออกแบบนี้มันจะสั้นลงนะครับ ทีนี้ก็ไปชาร์จตามปกตินะครับก็จะใช้งานได้นั่นเองนะครับ เป็นแบบนั้น อันนี้เราให้ฟังนะครับ ในกรณีที่ซื้อมาจากเว็บไซต์ออนไลน์หรือว่าซื้อมาจากที่ใดๆก็ตามแล้วมันชาร์จไม่เข้านะครับ เพื่อนครับ ภายในของเจ้าแบตที่ผมกระตุ้นไปนั่นนะครับ ทีนี้ก็ เอาไปชาร์จแล้วล่ะ ภายในก็จะเป็นแบตประมาณนี้ แต่ว่ามันจะเป็นก้อนยาวๆหน่อยนะ ยาวถึงนี้แหละ ต่อเรียงก้อน ต่ออันดับกันนะครับ แรงดันประจำตัวเขานิกเกิลแคดเมียมนี่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ ทีนี้ แบต ชาร์จไม่เข้า มันก็เกิดจากว่าแบตบางก้อนบางเซลล์ก็เนี่ย หรือมากกว่าเซลล์หนึ่งนั่นแหละ ลัดวงจรอยู่นะครับ ก็คือถ้าแบตไม่มีการชาร์จไฟนานๆเนี่ยแบตแบตเขาจะเป็นเหมือนลัดวงจรเข้าไปครับ แล้วทีนี้เวลาไปชาร์จแท่นชาร์จ แท่นชาร์จก็จะชาร์จที่ สิบแปด โวลต์นะครับ สิบแปด โวลต์ก็ประมาณสัก หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ พวกนี้นะครับ เวลาไปชาร์จนะครับ คือโวลต์จะสูงหน่อยนะครับ แล้วก็มิลลิแอมป์จะต่ำ ทีนี้มันก็อัดเข้าไปไม่ได้ แล้วก็ที่ชาร์จแท่นชาร์จเนี่ยก็จะมองเห็นว่าเป็นแบตช็อตแบตโหลดอยู่มันก็ตัด พอชาร์จปุ๊บก็ตัดเลยนะครับ ก็ไม่ไม่ชาร์จ ถ้าเป็น ที่ชาร์จแบบเต็มแล้วตัดหรือว่าเป็นที่ชาร์จแบบ แบบดีๆอัจฉริยะหน่อยไม่มีการดัดแปลงก็จะชาร์จไม่เข้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่ชาร์จแบบไม่มีการตรวจสอบกระแสอะไรพวกนั้นอ่ะ คือชาร์จก็ไปผ่านตัวต้านทาน แล้วก็ชาร์จเลยเนี่ยตัวนั้นไม่ตัดตัวนั้นจะจะใช้งานได้ แต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นที่ชาร์จของ จี พี สามร้อย หรือ พี หนึ่งร้อยสิบ เดิมๆ ก็เลยชาร์จไม่เข้า ก็เลยกระตุ้นแบต ให้แบตเขา ทำงานได้นะครับ แล้วทีนี้ก็ต้องเอาไปชาร์จนะครับ คือการชาร์จชาร์จนานอยู่นะครับ แบตพวกนี้ ต้องใช้เวลา สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หก ชั่วโมง เอ่อ แล้วก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่ามิลลิแอมที่ชาร์จเท่าไหร่นะ บางทีก็ชาร์จทั้งคืนนั่นแหละครับ แล้วก็ใช้งานทั้งวันก็หมด อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นแบบนั้นนะครับ แบตนิกเกิลแคดเมียมเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วนะเพื่อน เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ แล้วก็แบตวิทยุแบบนี้ที่แพ็คมาเป็นแบบนี้ก็พยายามที่จะเอาแบตลิโพใส่เข้าไป นะครับ อยู่พักหนึ่งนะ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ว่าผมก็บอกมันยังไงอ่ะ มันอ้วนนะ แบบมันอ้วนมาใช้ไปหน่อยแบบมันอ้วนอ้วน แบบมันอ้วนขึ้นนะครับ <laughs> ดันออกมาเลย ทีนี้นะครับ เคยมีการเอาไปทดสอบทดลองกับไมลอยนะครับเพื่อน คือแบต แคดเมียมเนี่ยครับ เอาไปใส่ไมลอย คือ แทนแบตพวกนี้นะครับ ก็ผลปรากฏว่าไมค์ลอยเห็นเป็นแบตโลนะครับแบตอ่อนนะครับ ก็เนื่องจากว่า ค่าแรงดันประจำตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับเอาไปใส่ไมค์ลอยไมค์ลอยเห็นเป็นแบตอ่อนนะ เขาจะเตือนขึ้นมาว่าเป็นแบตอ่อนนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ ต้องมีหลายก้อนนะเพื่อที่จะสลับการชาร์จ ใช้ได้แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับ ก็เอาไปแทนในส่วนของตัวนี้ไม่ได้นะครับตัว ตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าแรงดันประจำตัวเขา ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง นะ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า เวลาชาร์จมันชาร์จนาน มันไม่ได้เต็มง่ายนะครับ ไมค์ลอยที่จะใช้ถ้าเพื่อนมีไมค์ลอยได้อยากจะใช้ประเภทนี้ ก็จะชาร์จนานนะใช้ได้แป๊บเดียวก็หมด แรงดันประจำตัวเขาน้อยกว่านะครับ ก็เลยไม่ได้นะครับไม่ดีนะครับ ทีนี้ พักหลังมาก็ หายากแล้วเริ่มจะหมดแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีแบตแบบใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ไมค์ลอยก็เริ่มมาใช้พวกหนึ่งแปดหกห้าศูนย์กันไปนะครับ แบบนี้ก็หายากแล้วนะครับไม่ไม่ค่อยนิยมแล้วเดี๋ยวนี้นะครับคือหมดสมัยเนี่ยก็คือพัฒนา แบตก็พัฒนาไปนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็พัฒนาไปเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีแบตในตัวแล้วครับไมค์ลอยเริ่มมีแบตในตัวแล้วเริ่มเริ่มจะชาร์จได้แล้วในตัวแล้วนะครับมีแบตอยู่ข้างในเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆพัฒนาไปนะครับ ก็แบบนี้นะครับเล่าให้ฟังนะเพื่อนในกรณีที่ว่าบางครั้งบางทีโอ้ยแบตไปซื้อมาใหม่แล้วมันชาร์จไม่เข้าก็ลองกระตุ้นดูนะครับ ลองกระตุ้นดู ก็ จะช่วยได้นะครับ บางทีซื้อมาแล้วมันชาร์จไม่ได้ก็ทิ้งไปนะครับแล้วลองวิธีนี้ดูนะครับ แต่ว่าก็ต้องไปชาร์จอีกนานอยู่นะครับนานจนเครื่องเขา ตัดการชาร์จนั่นแหละครับหรือว่าถ้าที่ชาร์จนะถ้าที่ชาร์จ ไม่ตัดก็ หกชั่วโมงแปดชั่วโมงไปนู่นแหละครับ แบตจะอุ่นๆขึ้นมานะครับแล้วก็ลองใช้ บางทีเนี่ยการชาร์จ เอ่อแล้วเต็มแล้วไปใช้งานอาจจะใช้งานได้ไม่นานก็บางทีต้องชาร์จอยู่ สี่ห้า ครั้งนะครับถึงจะลงตัวนะครับ ก็คือแบตเก่าเก็บมันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ จบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะแล้วก็พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ